สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอโรตารี่สามระบบของยี่ห้อ Bosch นะครับ ก็มาดูจุดแตกต่างของของแท้กับของปลอมนะครับ อันนี้สังเกตก็ภายนอกนะฮะ เริ่มแรกที่โลโก้เลยแล้วกันนะครับ โลโก้นะครับ ของแท้จะเรียบร้อยกว่าเยอะนะฮะ ของปลอมดูแบบเหมือนเป็นป้ายนะครับ เหมือนเป็นป้ายเป็นหลุมกดมานะครับ อันนี้ถ้าผมเอาอะไรงัดน่าจะออกนะครับอันนี้ แต่อันนี้เหมือนจะเป็น เป็นกาวยิงมามั้งครับ มันออกจะนูนๆนะครับ ถ้าของแท้ สติกเกอร์ ก็เขียนคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ของแท้ต้องเป็นทรงนี้นะฮะ อันนี้ของปลอม นี่ของแท้นะฮะ แล้วก็จุดแตกต่างอีกอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ของแท้เขียน Bosch Hammer นะครับ ของปลอมเขียนแค่ Hammer Drill นะฮะ ก็สังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆถ้ามองมองภายนอกนะครับ เราก็ดูกันออกแล้วครับว่าอันนี้ของแท้เพราะเนื้องานมันแตกต่างกันเลยนะครับ อันนี้ดูภายนอกยังไงก็เป็นของแพงแน่นอนนะครับ อันนี้มันดูแบบหยาบๆยังไงไม่รู้นะฮะ การประกอบอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็สายไฟนะครับ ก็ต่างกันชัดเจนนะครับ อันนี้สี่เมตรนะครับ ส่วนของปลอมให้มาน่าจะ น่าจะไม่ถึงสองเมตรด้วยมั้งครับอันนี้ หัวนะครับก็ อันนี้หัวบอสก็จะเกรดอย่างดีหน่อย อันนี้หัวของปลอมนะครับ เหมือนมีรอยอะไรด้วยหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นที่ผมหยิบมาทำเปื้อนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งกันนะฮะอีกข้างหนึ่งนะครับ ที่แตกต่างกันก็จะเป็นไอ้จุดเดิมนี่นะครับ ที่เขียนว่า Hammer Drill ของแท้เขียนว่า Bosch Hammer นะฮะ ของปลอมไม่มีคำว่า Bosch นะครับ ป้ายก็เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ดูยังไงก็ เนื้องานไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็น่าจะของปลอมแน่นอนนะครับ ถ้าดูสังเกตผ่านๆนะฮะ ของแท้จะต้องเรียบร้อยคมกริบนะครับ นี่นะครับรายละเอียด เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับของแท้ ก็ค่อยๆไล่ มือจับก็มีเขียนว่าบอสนะครับ นี่นะครับ ไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับบอส สเปคเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ของแท้ต้องดูบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ ต้องตรงกับกล่องนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูของปลอมกันนะครับ ของปลอมไม่มีเขียนอะไรมาเลยนะครับ แถมเขียนมา พันห้าร้อย วัตต์ ซึ่งถ้าฟังจากเสียงที่เทียบกันเมื่อกี้นะครับ ก็ ก็ดูรู้แล้วครับว่ามันไม่น่าจะถึง พันห้าร้อย นะครับ ของแท้ยังแค่ แปดร้อย นะครับ แล้วเสียงของแท้ยังดีกว่าเยอะนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะต่ำกว่า แปดร้อย แน่นอนนะฮะ โอเค ของปลอมเราไม่ต้องไปสนใจหรอกนะครับ ก็รายละเอียดนะครับ ก็ที่สังเกตง่ายสุดก็น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ ต้องสกรีนคำว่าบอสมาแล้วก็ป้ายตรงนี้จะต้องเรียบร้อยนะครับผม ไม่มีรอยแบบเลอะๆนะ ของแท้จะต้องเป็นป้ายที่คมกริบนะครับผม แล้วก็สังเกตแค่จุดนี้อีกอย่างนะฮะ ก็โดยรวมก็สังเกตสามที่ก็พอนะ ตรงนี้บอส แล้วก็อันนี้จะต้องสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะต้องมีบาร์โค้ดที่ตรงกับกล่องนะฮะ แล้วก็ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ มือจับ แล้วก็สายไฟอีกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทียบของแท้ของปลอม ของปลอมผมก็ไปซื้อจากแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับในออนไลน์นะฮะ ก็เห็นเขาขายกันอยู่ไม่ถึง สองพัน นะครับ จริงๆราคานั้นมันก็น่าจะเดาได้ว่าเป็นของปลอมนะครับผม แต่ว่าร้านที่ผมซื้อนะครับ เขาดันเอารูปของแท้มาใช้นะฮะ อันนี้ก็เลยดูยากนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโดนหลอกไปนะครับผม ส่วนอันนี้ของแท้นะครับ อันนี้จะเป็นของลูกค้าผมก็ฝากสั่งนะครับ ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สอบถามได้ ผมรับประกันว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าซื้อจากผม ร้านเราไม่ขายของปลอมนะครับ ไม่สนับสนุนของพวกนี้นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเทียบกันนะครับ ระหว่างของแท้กับของปลอมนะครับ ก็ของแท้อยู่ข้างหน้านะครับ ของปลอมอยู่ข้างหลังนะครับผม ก็เริ่มที่ระบบธรรมดานะฮะ อันนี้ของแท้นะครับ อันนี้ของปลอมนะครับ อันนี้ระบบกระแทกนะครับ ของของแท้นะฮะ อันนี้ของปลอม แล้วก็ระบบสกัดนะครับผม ของแท้ก่อนนะฮะ แล้วก็ของปลอมนะครับ ก็เสียงแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ของแท้ของปลอมนะฮะ ของแท้มันก็อาจจะราคาแพงหน่อยนะครับ ส่วนของปลอมที่ผมเห็นในแพลตฟอร์มนะครับ ก็มีตั้งแต่พันปลายๆ สองพันกว่า สามพันกว่าก็มีนะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมลองสั่งมาก็จะเป็นตัวถูกสุดที่ผมเห็นนะครับ ก็ประมาณพันปลายๆนะฮะ ก็ผมขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ ว่าเราอย่าไปสนับสนุนพวกของปลอมนะครับผม สนับสนุนของแท้ดีกว่านะครับ มีของ ของมีคุณภาพมากกว่านะครับ แล้วก็มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะฮะ เราก็ต้องให้เกียรติผู้ผลิตเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับผม บางคนก็อาจจะบอกว่าซื้อของปลอมดีกว่า เทียบกับของแท้แล้วได้ตั้งสองตัว สามตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าอันนี้มัน มันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับผม แล้วก็พวกของปลอมทำมาเลียนแบบ แล้วก็เอามาขายแต่ราคามันก็เหมือนกับเราเป็นขโมยนะฮะ อย่าไปสนับสนุนคนพวกนี้นะครับผม แบรนด์ของใครก็แบรนด์ของคนนั้นนะฮะ อย่าไปทำเลียนแบบ สนับสนุนแต่ของแท้เท่านั้นนะครับผม ถ้าแพงไปก็ต่อราคานะครับ ไม่ใช่ไป สนับสนุนของก๊อปนะครับ